สวัสดีครับกับข้าวบ้านๆมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษผู้ติดตามนิดนึงว่านะไม่มีคลิปลงต่อเนื่องประมาณหนึ่งเดือนกว่านะสืบเนื่องมาจากไม่มีเวลาบ้างไม่สบายบ้างนะครับ คลิปนี้ผมจะนำเสนอข้าวเหนียวสังขยานะครับ จะบอกทั้งวิธีการมูลเทคนิคต่างๆ ตลอดจนเทคนิคของการทำสังขยาจะทำอย่างไรให้หน้านั้นเนียนนะและเนื้อตัวสังขยานั้นละเอียดนะคราวนี้เรามาดูส่วนผสมหลักๆกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกผมใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูสองกิโลนะแช่ไว้หกชั่วโมงนะครับ ตอนที่ก่อนจะแช่เราซาวเนี่ยผมแนะนำว่าเอาสารส้มเนี่ยซาวไปด้วย การใช้สารส้มในการซาวเนี่ยมันจะทำให้ตัวข้าวเหนียวนั้นใสนะครับ แล้วก็แช่ไว้หกชั่วโมง หลังหกชั่วโมงแล้วเราก็ล้างจนน้ำใสอย่างที่เห็นนะครับ ข้าวเหนียวสองกิโลผมใช้หัวกะทิล้วนๆเลยสองกิโล กะทิดังกล่าวเนี่ยบอกพ่อค้าแม่ค้าว่าให้ขูดผิวมะพร้าวออกก่อนนายอย่าใส่ผิวมะพร้าวไป เพราะถ้ามีผิวมะพร้าวที่ตัว มะพร้าวเนี่ยมันจะทำให้เอาข้าวเหนียวนั้นดำไม่สวยนะข้าวเหนียวสองกิโลผมใช้น้ำตาลทรายเพียงแค่ครึ่งกิโล หลายท่านอาจจะบอกว่าทำไมใช้น้ำตาลทรายน้อยเหตุผลเพราะเราจะไปหวานที่ตัวสังขยา ส่วนตัวข้าวเหนียวเราเอาหวานแค่ปลาแล่มปลาแล่มพอนะครับ หลังจากนั้นก็เติมเกลือนะครับ ประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่งนะซึ่งตรงนี้เกลือไม่ได้หยิบมาต้องขอโทษนะครับ และนี่ก็คือใบเตยนะครับที่สำหรับเอาตอนที่เรามูลข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็แผ่นซีลนะครับที่เราจะใช้ซีลในการที่จะทำให้ข้าวเหนียวนั้นอบนะครับจะซีลมันสักสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู คราวนี้มาดูส่วนผสมของสังขยานะครับ ผมใช้ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดนี่ยอมรับเป็นเจ้าประจำผมแดงมากเลยนะครับ ไข่เป็ดเจ็ดฟองนะไข่เป็ดเจ็ดฟอง ผมใช้น้ำตาลปี๊บอ่าโทษนะอันนี้ใช้น้ำตาลมะพร้าวเลยนะครับ จากประจวบคีรีขันธ์นะครึ่งกิโล หลายท่านบอกว่าทำไมน้ำตาลมะพร้าวของผมจึงต้องเอามาเคี่ยว นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งที่บอกผมอยากจะบอกว่าการใช้น้ำตาลเคี่ยวเนี่ยมันจะทำให้เนื้อสังขยานี่เนียนแล้วนุ่มนะครับ แล้วอร่อยมากแล้วก็เสียช้าด้วยนะครับ หลังจากนั้นกะทิที่ใช้ตรงนี้เป็นหัวกะทิล้วนๆเฉกเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งกิโลไม่มีหางปนเลยนะครับ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะครับ ประมาณ ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ แล้วนี่ก็คือใบเตยที่สำหรับเราจะขยำนะตอนที่ขยำไข่นะครับกับกะทิแล้วก็แป้งนะครับ คราวนี้ผมจะมาทำในเรื่องของข้าวเหนียวก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนผ้าแล้วนะผมจะเอาข้าวเหนียวใส่ซึ้งแล้วนึ่งนะการนึ่งตรงจุดนี้นะถ้าเกิดใครแช่ข้าวเหนียวเร็วเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลายาวนิดนึง แต่ถ้าหกชั่วโมงเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงจับเวลาได้เลยนะครับ เราก็แอบดูสักทีนึงนะพอแอบดูแล้วเราก็พลิกข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนึ่งข้าวเหนียวกันนะครับ โอเคครับ มาดูวิธีการนึ่งข้าวเหนียวนะครับ น้ำที่ใส่ในซึ้งต้องให้เดือดอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณสามส่วนข้าวเหนียวใส่ลักษณะนี้นะครับในผ้าขาวบางนะใครจะนึ่งกับหวดหรือกระจงก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ปิดมันลงไป จับเวลาสามสิบนาทีนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าเกิดสามสิบนาทีมันยังดูไม่สุกทั่วเราก็นึ่งต่อได้นะแต่ต้องแอบดูมันก่อนนะฮะยกตั้งเลยครับ สามสิบนาที โอเคใช้ไฟแรงตลอดนะครับไม่ใช้ไฟอ่อนหรือไฟกลางนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำน้ำกะทินะที่จะใช้มูลข้าวเหนียวกันโอเคครับมาดูน้ำกะทิที่เราจะใช้มูลข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวไม่ควรหวานนำเอาหวานแค่ปลาแล่มปลาแล่มพอนะข้าวเหนียวสองกิโลผมใช้น้ำตาลทรายแค่ครึ่งกิโลนะครับแต่เกลือนั้นผมจะใส่ประมาณช้อนโต๊ะครึ่ง นะให้ความเค็มเนี่ยมันนำหน้าเค็มก็หมายความว่าเค็มแค่ปลาแล่มปลาแล่มนะครับไม่ใช่เค็มมากมายจนก่ายกองนะครับแล้วก็เทน้ำตาลทรายลงไปเลย นะครับคนน้ำตาลทรายให้เข้ากัน มันน่าจะเยอะไปเอาไว้ก่อนความรู้สึกนะครับความเคยชิน เดี๋ยวถ้าเกิดมันเป็นยังไงเราค่อยเติมได้ นะส่วนใบเตยตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ตอนที่เอาข้าวเหนียวลงมามูนนะครับเราก็คน นะครับคนให้เข้ากัน นะ พอคนมันน้ำตาลทรายกับเกลือละลายเสร็จแล้วนะครับเราก็ชิมรส นะครับให้เค็มนำหน้านิดหน่อย นะครับไม่ใช่เค็มปิดเลยนะครับเค็มนิดหน่อยพอ นะแล้วก็หวานตามหลังนะครับปลาแล่มปลาแล่มนะครับ เนี่ยเขาเรียกคนโบราณนะครับคำว่าปลาแล่มปลาแล่มเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ทราบว่าคำว่าปลาแล่มปลาแล่มหมายความว่าอะไร นะคนไปเรื่อยๆนะครับให้มันละลาย นะครับจะสังเกตว่ากะทิผมขาวมากเลยอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อตอนต้นนะถ้าเราจะทำข้าวเหนียวมูนเนี่ยเราบอกพ่อค้าแม่ค้าได้ให้เขาขูด ผิวมะพร้าวที่ติดอยู่กับตัวมะพร้าวเนี่ยออกให้ขาวเลย นะครับราคาอาจจะเพิ่มนิดหน่อยก็ช่างมันนะครับเราทำกินเราจะได้มีความสุขนะครับอาหารรสชาติอร่อยนะสวยงามแล้วก็ถูกสุขลักษณะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะคนจนละลายนะครับพอละลายแล้วเราก็ชิมโอเคครับนะน้ำกะทิที่จะใช้มูลก็ลงตัวแล้วนะครับ เค็มนำหน้าตามด้วยหวานนะครับสรุปแล้วน้ำตาลทรายเมื่อกี้ใช้ครึ่งโลจะพอดีเลยส่วนเกลือเมื่อกี้ที่ใส่ไปช้อนโต๊ะกว่าๆสรุปแล้วเป็นสองช้อนโต๊ะนะครับสรุปก็คือถ้าข้าวเหนียวนะครับสองกิโลก็คือน้ำตาลทรายครึ่งกิโลแล้วก็เกลือสองช้อนโต๊ะนะครับทุกอย่างจะโอเคนะคราวนี้เราไปดูวิธีการทำสังขยากันคราวนี้มาดูวิธีการทำสังขยานะครับก่อนอื่นเราก็ทุบไข่ก่อนเลยนะไข่เป็ดนะครับเดี๋ยวจะดูว่าสีแดงแค่ไหนเดี๋ยวดูนะครับแดงมากเลยเจ้าประจำของผม เห็นไหมครับ แดงมากเลยนะถ้าไข่ยิ่งแดงเท่าไหร่เนี่ยสังขยาออกมาจะสวยมาก นะครับ หลายท่านบอกว่าทำไมไม่ใช้ไข่เอ่อไข่ไก่ผสมอันนี้เป็นสูตรสูตรของผมเองนะครับที่ว่าผมจะใช้ไข่เป็ดอย่างเดียวเลย นะเจ็ดฟองนะครับเจ็ดฟองน้ำกะทิหัวกะทิล้วนๆเลยนะครับหนึ่งกิโล นะแล้วก็น้ำตาล มะพร้าวครึ่งกิโลนะแล้วก็แป้งข้าวเจ้า นะครับช้อนโต๊ะครึ่งนะครับนี่คือสูตรของผมนะสังขยาตัวนี้สามารถนำไปปรับใช้ฟักทองสังขยาได้เลยเดี๋ยวเราต้องนำไปกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าเศษไข่เศษใบเตยที่มันหล่นไปอยู่ในส่วนนี้นะครับมันจะได้นะไม่เข้าไปในในตัวสังขยา เทน้ำตาลที่เคี่ยวลงไป นะคุณลองทำดูนะครับน้ำตาลที่เคี่ยวเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกับน้ำตาลที่เราไม่ได้เคี่ยวเยอะเลยนะอันนี้ผมทำมาหลายครั้งผมเคยพิสูจน์หลายครั้งแล้วมันมันมันอร่อยมันแตกต่างมันนิ่มนวลต่างกันมากเลยครับ นะครับ นะใส่เข้าไปเลยใส่พร้อมกันเลยครับเราใช้ใบเตยขยำ คนโบราณเขาบอกว่าการใช้ใบเตยขยำเนี่ยสืบเนื่องจากอะไรก็คือต้องการที่จะดับกลิ่นไข่นั่นเองนะกะทิหนึ่งกิโลนะครับหัวกะทิล้วนๆนะครับ ใส่เข้าไปเสียดายขอใช้นิ้วปาดหน่อยนะครับคนโบราณ <laughs> คุณแม่คุณแม่คุณยายผมก็เหมือนกันนะครับแล้วก็เกลืออย่าลืมใส่เกลือนะครับเกลือประมาณสักหนึ่งช้อนชานะครับใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะใส่มันเข้าไป นะ หลังจากนั้นก็เอาใบเตยนะครับขยำรวมไป นะแล้วแต่คุณชอบไอการใช้ใบเตยขยำกับไข่เนี่ยมันทำให้ไข่เนี่ยแตกได้เร็วด้วยแล้วก็ลดในเรื่องของกลิ่นคาวไข่นะครับขออนุญาตใช้มือนะครับมือสะอาดเอี่ยมกระเทียมเจียวครับผม นะขยำให้เข้ากัน กรณีที่ผมเคี่ยวน้ำตาลมันก็สะดวกในการที่จะขยำ นะครับ มันไม่ต้องมานั่งออกแรงเยอะมากมายจนเกินเหตุเกินควร ขอเอานี่ออกก่อนจะได้สวยๆงามนะครับ ขยำไปเลยนะครับเดี๋ยวแป้งเดี๋ยวน้ำตาลไข่มันก็จะเข้ากันเอง ทวนนะครับน้ำกะทิหัวกะทิล้วนๆโดยที่ไม่ใช้น้ำผสมเลย นะให้ทางร้านเขาคั้นแบบไม่ต้องใส่น้ำนะ หนึ่งกิโลกรัม นะครับแล้วก็ไข่เป็ดฟองใหญ่เจ็ดฟอง นะครับน้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโลนะครับแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ แล้วก็ขยำรวมกัน โอเคครับเนี่ยได้แล้วครับเดี๋ยวไปดูตอนรอตอนนึ่งนะครับ ตอนนึ่งผมก็จะใส่ถ้วยเล็กๆถ้วยนึ่งข้าวครับน่ารักน่ารักจุดประสงค์คือเวลาแจกใครมันดูน่ารักดีเราไม่เอาสังขยาโปะลงไปในข้าวเหนียวบางครั้งถ้าเกิดเขา ทานไม่หมดมันก็ไม่เหลือเสียน่าอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตอนนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาใบเตยนะเราขยำใบเตยจนหน้าตาใบเตยมันงอมอย่างเงี้ยนะงอมคามือเราเลยนะอันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะส่วนที่มันเป็นฟองที่เห็นไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตอนที่เรากรองกับผ้าขาวบางเนี่ยฟองดังกล่าวแทบจะไม่มีหรือมีก็ไม่จำเป็นไม่ไม่จำเป็นเลยว่ามันออกมาจะไม่สวยนะพอนึ่งเสร็จมันจะสวยสวยเนียนจริงๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่นึ่งกันโอเคครับข้าวเหนียวเราได้ที่แล้วนะครับมาดูกันนะครับสวยงามมากเลย พอดีเป๊ะเลยนะอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า ตอนซาวข้าวเหนียวเนี่ยเราเอาสันส้มลงไปซาวด้วย นะครับแล้วก็แช่สักหกชั่วโมง นะครับนะดูข้าวเหนียวนะครับ เป็นไงครับ สวยอย่างแรงเลยนะครับท่านเดี๋ยวเราจะไปลงมูลกันโอเคครับนี่ครับหน้าตาข้าวเหนียวของเรานะครับเทไปเราเอาใบเตยไว้ก้นสุดเลยนะไม่ไม่ต้องเรื่องมากเลยครับเอากะทิที่เราผสมเสร็จแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเลย นะใส่เข้าไปเลย มีน้ำตาลทรายเล็กน้อยช่างมันเดี๋ยวลงไปมันก็ละลายเมื่อกี้ว่าคนโอเคแล้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็คนข้าวเหนียวให้เข้ากัน นะให้ให้กับน้ำกะทิมันซึมตัวไหมครับข้าวเหนียวจะขาว น้ำกะทิขาวนะครับเพราะมะพร้าว นะมะพร้าวเราให้เขาขูดผิวมันออก นะ เกลี่ยให้ข้าวเหนียวเนี่ยมันแตกตัวนะไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยพอแตกตัวเสร็จเดี๋ยวเราซีลเลย นะครับเดี๋ยวเราซีลเลย อบไว้เลยครับสามสิบนาที ไม่ต้องกลัวจะแฉะนะครับเดี๋ยวความร้อนของข้าวเหนียวเนี่ยเออมันจะดูดนะจะดูดซับในเรื่องของน้ำกะทิ นะครับแล้วมันก็จะพอดีเป๊ะเลยภาชนะผมเป็นหม้อเคลือบไอ้กระมังเคลือบนะครับพอดีไปเจอที่ตลาดมีนบุรี นะมีความรู้สึกพอเห็นของเคลือบๆนึกถึงสมัยก่อนนะคนบ้านนอกนะครับ ภาชนะส่วนมากจะเป็นของเคลือบ แต่ข้อเสียอย่างพอมันแตกกระเทาะแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ละ โอเคนะครับพอข้าวกระจายหมดแล้วนะอย่างที่บอกไม่ต้องไปสนใจมันเลยปิดเลยครับผม ซีลพลาสติกเลยหรือใครมีพลาสติกก็ ใช้ฝาหม้อปิดก็ได้นะครับซีลมันไปเลย เออเราต้องซีลให้สนิทนะครับไม่สนิทแล้วเนี่ยเออ ข้าวเหนียวมันจะไม่อบกับน้ำกะทิครับซีลไว้อย่างนี้เลยนะครับสักครึ่งชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำนึ่งสังขยากันโอเคนะครับสังขยาเราอย่างที่ผมบอกนะครับเราควรกรองก่อนหนึ่งครั้ง นะครับแล้วมันจะทำให้เนียนด้วยแล้วก็เศษ ใบเตยนะครับหรือจะเป็นเศษไข่ที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะพลาดหล่นไปนะมันจะได้ไม่ติดไปในขนม หอมหอมมะพร้าวเอ่อหอมน้ำตาลมะพร้าวมากเลยครับผมมาไกลนะครับจากประจวบเลยครับอ่าเราก็บิดมัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปใส่พิมพ์กัน โอเคเราตักใส่พิมพ์เลยนะครับไอ้ฟองที่เห็นเราไม่ต้องไปกลัวนะครับว่ามันจะเป็นอะไร นะ ลูกชายบอกเอ๊ะทำไมถึงใส่ถ้วยเล็กๆอย่างนี้นะอย่างที่บอกเลยเวลาแจกเขามันจะได้โอเคบางทีตักราดไปบางทีเขาทานไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ควรจะนึ่งให้ให้ให้ร้อนก่อนนะครับแล้วสังขยาที่ใส่ไปไม่ต้องใส่ให้เต็มนะครับใส่แค่สามส่วนพอเดี๋ยวพอมันจะฟูขึ้นมาอีกเอ่อไข่เป็ดเจ็ดฟองนะครับเอ่อน้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโล นะแล้วก็แป้งข้าวเจ้า ช้อนครึ่ง นะแล้วก็เกลือ ไปปลายช้อนชาพอนะขึ้นชื่อว่าใส่ นะไม่จำเป็นต้องให้มีรสเค็มนำหน้าข้อสำคัญเวลานึ่งนะก่อนนึ่งนะครับเราต้องเอาพิมพ์เนี่ย เออไป ทำให้ร้อนก่อนสักห้านาทีนะตั้งบนซึ้งร้อนก่อนสักห้านาที แล้วพอนึ่งให้ใช้ไฟแรงเลยสามสิบนาที นะเมื่อกี้ตักมันมีหกบ้างเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไรโอเคครับน้ำร้อนๆอย่างนี้นะครับ ให้น้ำร้อนแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ยกตั้งเข้าไปเลย จับเวลาสามสิบนาทีครับ โอเคครับนี่นะครับข้าวเหนียวที่ มูลนาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับผม จะพอดีเป๊ะมากเลยนะครับอันนี้อบไว้สามสิบนาที ข้าวเหนียวตัวจะใสมากเลยนะสืบเนื่องมาจากอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อตอนต้นว่าตอนที่เราซาวเนี่ยนะครับเราเอาสารส้มลงไปซาวด้วยนะแต่ซาวคำว่าซาวข้าวเหนียวเนี่ยต้องซาวจนกระทั่งน้ำใสนะครับก่อนที่จะแช่นะอย่าประเภทที่ว่าเออเอาน้ำเทไปแล้วเป็นการแช่แล้วจบไม่ได้เพราะไอ้ความข้นของ ของไอ้ผงข้าวอะไรต่างๆที่มันอยู่ในในข้าวเหนียวเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในตัวเม็ดข้าวในความรู้สึกของผมนะครับฉะนั้นเนี่ยเราควรจะซาวให้น้ำใสนะครับหลังจากซาวน้ำใสแล้วเราก็แช่ไว้สัก ห้าถึงหก ชั่วโมง นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแนะนำว่าข้าวเหนียวหนึ่งโลเราใช้กะทิหนึ่งโลเลยนะแต่เป็นหัวล้วนๆนะครับโดยที่เราไม่ใช้นะไม่ใช้น้ำผสมเลยในการคั้นตรงจุดนั้นนะแล้วมันจะได้อย่างที่เห็น นะครับข้าวเหนียวสองกิโลผมใช้น้ำตาลทรายครึ่งกิโลนะครับแล้วก็ เกลือสองช้อนโต๊ะนะครับทุกอย่างจะลงตัวมากเลยนะข้าวเหนียวจะสวยอย่างที่เห็นนี่ครับ ตัวไม่มีแตกเลยนะครับแล้วเป็นมันมากเลย นะครับเห็นไหมครับ ไม่มีแฉะด้วยนะตัวขาวสะอาดเชียวสืบเนื่องมาจากมะพร้าวนะครับที่เราเอ่อให้เขาขูดสีดำๆออก นะครับ น่ารับประทานมากเลยนะครับอันนี้คือข้าวเหนียว เดี๋ยวขออนุญาตแอบชิมนิดนึงเอามือปาดนิดนึงเสียดายติดไม้พาย อือหือ อร่อยมากครับ อร่อยจริงๆนะต่อไปคราวนี้มาดูสังขยา เดี๋ยวผมทวนอีกทีนะครับกันลืมข้าวเหนียวสองกิโลใช้มะพร้าวสองกิโลน้ำตาลครึ่งกิโลเกลือสองช้อนโต๊ะทุกอย่างจะลงตัวพอดีเป๊ะ น่าจะมีรสชาติหวาน นะปลาเล่มปลาเล่มตามด้วยเค็มแล้วก็ความมันไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวข้าวเหนียวจะไม่แตกจะเป็นเงาอย่างที่เห็นนะครับต่อมามาดูสังขยาครับนะสังขยาผมใช้ไข่เป็ดลูกใหญ่เจ็ดฟองน้ำตาลมะพร้าวนะครับถ้าจะให้อร่อยนะครับเน้นว่าน้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโล กะทิหัวกะทิล้วนๆหนึ่งกิโลเกลือประมาณปลายช้อนชาแล้วจะออกมาอย่างที่เห็น นะจะดูน่ารับประทานมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปจัดใส่จานระหว่างข้าวเหนียวกับสังขยาให้ดูนะครับโอเคนะครับหน้าตาอย่างที่เห็นนะครับรับรองอร่อยมากเลยนะครับยังไงก็ลองทำตามสูตรที่ผมบอกนะการันตีได้เลยว่าทุกอย่างเป๊ะมากเลยนะอย่างไรก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้คงไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ